สนับสนุนโดย
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
ฉันเป็นเด็กตรงหอ อามะก็ยออาปาก็ชมว่าด
อ้าวีเด็กตรงหอไปซะแล้ว
อากงอามาก็ว่าถ้าเด็กเป็นอย่างนี้
เด็กตรงหออย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะคือความเป็นเด็กดีเด็กซื่อสัตย์กตัญญูนะคะครบทุกอย่างที่บอกว่าเป็นเด็กดีแต่วันนี้เราจะคุยกันนอกเหนือจากเรื่องของเด็กดีแล้วยังไปถึงเรื่องของเยาวชนทั้งหมดเกี่ยวกับแวดวงการศึกษานะคะและนั่นคือเรื่องราวที่เราจะคุยกันในช่วง
สังคมจะมี แต่ความสุขใจ
Talk in Trend วันนี้ที่สำคัญหลายคนอาจจะสังเกตโอ้โหวันนี้มาแบบว่าเสื้อแปลกตาจำกันได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดกันถึงเรื่องของเสื้อตัวนี้มาแล้วแล้วเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องใส่เสื้อตัวนี้กันสำหรับใครที่มีเสื้อตัวนี้อยู่เป็นเจ้าของนะคะเพราะวันนี้วันถลางชนะศึกถ้าหากว่าคุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในช่วงบ่ายของวันที่ 13 มีนาคม 2558 นั่นแสดงว่าคุณผู้ชมกำลังรับชมสดๆอยู่มีส่วนร่วมกับทางรายการได้ที่ 0818945477 ใครมีเสื้อตัวนี้นะคะอย่าลืมไปหามาใส่ในวันนี้นะคะวันถลางชนะศึกอุ๊ยลืมตัวกลับมารับบทบาทเหมือนเดิมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์กอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้นอกเหนือจากเรื่องของช่วง Talk in Trend ที่เราจะมีการคุยเรื่องของสภาการศึกษาแขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานชาวภูเก็ตเรานะคะจะต้องเตรียมรับอะไรยังไงบ้างนะคะที่สำคัญยังมีเรื่องของ ช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยาวันนี้นะคะมีทั้งข่าวดีกิจกรรมต่างๆมากมายศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาบอนนะคะเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันต้องติดตามความเคลื่อนไหวส่วนใครที่ชอบกีฬานะคะการแข่งขันกีฬา เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็สถานที่สวยงามมากที่ไหนยังไงไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินหรือว่าปั่นจักรยานนะคะมีที่ไหนเขาจัดกิจกรรมบ้างเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโกปีช้ามกาแฟผสมชาซีลอนชงสำเร็จนะคะ 3 in 1 อร่อยแบบไม่อ้วนหรือจะเป็นโรงเรียนในเครือขจรเกียรติปลูกฝังคุณธรรมนำการศึกษาพัฒนาสังคม Education for a Positive Future นะคะซึ่งตอนนี้เปิดรับนักเรียนปีการศึกษา 2558 ทั้งขจรเกียรติพัฒนาถนนเจ้าฟ้าขจรเกียรติศึกษากระทู้ขจรเกียรติถลางขจรเกียรติโคกลอยด้วยนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ขจรเกียรติใกล้บ้านคุณและ 88 Land and House Hillside ภูเก็ตบ้านสวยบรรยากาศดีและเงื่อนไขดีๆรออยู่ที่ 076-521-888 ค่ะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศค่ะ
สนับสนุนโดย
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วงแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาข่าวเรื่องแรกวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เราเคยเล่าสู่กันฟังไปแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาย้ำให้เพราะว่าเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ 2-3 วันเขาก็จะปิดรับสมัครแล้วนั่นก็คือ Sound Gallery Folk Song Competition 2015 นั่นเองค่ะกับการประกวดวงดนตรีโฟล์กซองนะคะของ Sound Gallery Folk Song Competition 2015 ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาทค่ะมีทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีแล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีนะคะเปิดรับสมัครรีบไปสมัครกันวันนี้ด่วนๆเลยนะคะจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 076-218-884 นั่นเองค่ะ ใครเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาบอนยกมือขึ้นเพราะว่าเขากำลังจะมีงานศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาบอนนั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันนะคะขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นนะคะพบปะสังสรรค์ในงานศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาบอนวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ค่ะที่สนามโรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีทั้งกิจกรรมมุทิตาจิตครูบาอาจารย์นะคะมีคอนเสิร์ตวงชามาและก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสแล้วก็เพื่อใช้ประโยชน์แก่กิจกรรมทางการศึกษาของโรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนนั่นเองนะคะ ส่วนบรรดานักช็อปฟังทางนี้ค่ะมีเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ1เดือนเท่านั้นที่เราจะช็อปกันแบบจุใจที่งานลามไลฟ์แฟร์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสำหรับคนชอบช็อปที่ลามไลฟ์แฟร์นะคะกับสารพัดสินค้าบริการคัดสรรมาให้คุณเลือกจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตแบบพอดีกับชีวิตในเมืองตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะคะจริงๆงานจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนนี้ 1 เดือนเต็มๆค่ะที่ลามไลฟ์อเวนิวถนนดีบุกมีโปรโมชั่นพิเศษสุดจากพันธมิตรธุรกิจอีกมากมายภายในงานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สนใจก็พรุ่งนี้เป็นต้นไปไปเยี่ยมชมกันได้ไปช็อปกันได้เต็มที่นะคะทีนี้มาถึงเรื่องของกีฬากันบ้างกับกิจกรรม Super Sport 10 Miles International Run 2015 Phuket Presented by ธัญปุระนั่นเองค่ะโดยบริษัท CRC Sport จำกัดในนามของ Super Sport ค่ะได้ร่วมกับธัญปุระภูเก็ตนะคะเขาจัดงานวิ่ง Super Sport 10 ไมล์นานาชาติที่จะมีขึ้นเป็นครั้งแรกในต่างจังหวัดนะคะเลือกภูเก็ตนี่แหละค่ะเป็นจังหวัดแรกเลยต่อจากกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งจะเปิดโอกาสต้อนรับนักวิ่งทุกท่านโดยเฉพาะนักวิ่งท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่จะได้มีส่วนร่วมกับงานวิ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่นี่เท่านั้นเฉพาะงานนี้วันอาทิตย์ที่ 22 มีนาคมนี้ค่ะเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่ธัญปุระอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะคือประเภท A ระยะทาง 10 ไมล์หรือ 16 กิโลเมตรนะคะประเภท B ระยะทาง 5 ไมล์หรือ 8 กิโลเมตรประเภท C ระยะทาง 2 ไมล์หรือ 3.2 กิโลเมตรและประเภท D สำหรับเด็กนะคะระยะทาง 500 เมตรนะคะเท่ากับประมาณ 1 รอบบนลู่วิ่งในสนามรักบี้นั่นเองค่ะเริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 13 มีนาคมวันนี้วันสุดท้ายแล้วสนใจต้องรีบสมัครภายในวันนี้ด่วนๆเลยนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ 089 973 9506 และ 081 946 5426 หรือเว็บไซต์ ธัญปุระ .com นั่นเองค่ะ ส่วนคนเลี้ยงสัตว์นะคะจะเป็นสุนัขก็ดีแมวก็ดีฟังทางนี้เลยค่ะเพราะว่าเขามีบริการทำหมันสุนัขและแมวพร้อมกับฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีนะคะโดยเทศบาลตำบลวิชิตร่วมกับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยค่ะกำหนดออกหน่วยให้บริการทำหมันสุนัขและแมวพร้อมกับฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรีนะคะในช่วงวันที่ 23 มีนาคมถึง 20 เมษายนนี้นะคะสำหรับ 23 เมษายนถึงขออภัยค่ะ 23 มีนาคมถึง 27 มีนาคม 9 โมงถึงบ่าย 3 นะคะเจอกันที่โรงยิม 4,000 ที่นั่งสะพานหินนั่นเองนะคะส่วนวันที่ 30 มีนาคมถึง 10 เมษายน 9 โมงถึงบ่าย 3 ที่บริเวณสวนศรีภูวนาถแล้ว 16 ถึง 17 เมษายนนะคะ 9 โมงถึงบ่าย 3 ที่ทางเข้าท่าเรือน้ำลึกโปรดนำบัตรประชาชนนะคะเจ้าของสุนัขและแมวที่เข้ารับบริการไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ก่อนรับบริการด้วยนะคะแล้วสุนัขกับแมวที่เข้ารับบริการทำหมันนั้นต้องงดน้ำและอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมงค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลวิชิตนะคะติดต่อ 076-525-100 ต่อ 160 ถึง 165 นั่นเองค่ะ ปิดท้ายสำหรับช่วงเวลาของแจ้งทั่วอาทิตย์วันนี้เรามีตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมได้ชมเป็น MV ล่าสุดเลยนะคะมิวสิกวิดีโอของเด็กภูเก็ตบ้านเราทำดนตรีเองทำ MV เองค่ะพวกเขาใช้ชื่อวงว่า Glass Magnetic นั่นเองนะคะเพลงที่เอามาให้ชมก่อนเป็นตัวอย่างเพลงแรกชื่อว่าเพลงคิดถึงเป็นตัวอย่างให้ชมสักนิดนึงแต่ถ้าใครสนใจนะคะไปติดตามกันต่อได้ทาง YouTube เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกเพลงหนึ่งของเขาเริ่มเป็นที่ถามหากันแล้วค่ะเพลงที่เราจะให้ชมชื่อว่าเพลงคิดถึงพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ให้เธอจำไว้ว่ายังมีฉัน ให้เธอจำไว้ว่าเคยมีกันและกัน ได้โปรดจงรู้ฉันอยู่ตรงนี้ ให้เธอจำไว้ว่าเคยมีกันและกัน อยากจะลืมก็ทำไม่ไหว ยังคิดถึงทุกลมหายใจ กลับมาได้ไหมเธอมันเพ้อถึงอยู่อย่างนี้ อยากจะร้องตะโกนบอกฟ้า ฝากคำรักที่ธรรมดา ให้เธอได้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันนั้นยังคิดถึง ฉันยังอยู่ตรงนี้